Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเซิร์ฟเวอร์กันอีกแล้วผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Yulgang THai นั่นเองนะครับผมเป็นเกมแนวเก็บเวลนะฮะกำลังฮอตฮิตมาแรงเลยอีกหนึ่งเกมก็ว่าได้นะครับผมวันนี้นะครับผมได้โอกาสมารีวิวใน Yulgang THai patch ใหม่นะครับผมเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เป็น S ที่ หก วันศุกร์ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะฮะในใกล้ปีใหม่นี้กับเซิร์ฟใหม่นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทัวร์ใน Yulgang THai เกมนี้เก็บเวลกระบี่นะครับผม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่เล่นในแพลตฟอร์ม mobile มันมากๆไปกันเลยครับผมเกมนี้นะครับผมมีทั้งหมดนะครับผมเจ็ดอาชีพแปดอาชีพเลยก็ว่าได้จะมีนักดาบกระบี่มือทวนมือธนูหมอนักฆ่านักสาบแล้วก็อาชีพที่สำคัญแล้วก็อัปเกรดใหม่คืออาชีพที่ล่ำลือนักมวยนะครับผมตัวนี้อัปเกรดใหม่ล่าสุดต้องมีเงื่อนไขในการสร้างคลาสสามเลเวลหกสิบถึงจะสามารถผมเดี๋ยวเราไปรีวิวในตัวเกมนะครับว่า Yulgang THai เนี่ยมีรายละเอียดยังไงกันบ้างครับมีกิจกรรมนะครับผมแจกตำลึงด้วยนะครับเพียงทักไลน์ จี เอ็ม นะฮะได้รับไปเลย ห้าหมื่น ตำลึงนะครับผมเพียงแอด Yulgang THai นั่นเองนะครับอุ้ยนี่เราเสน่ห์แรงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยมีหนุ่มมารอด้วยนะครับผมนะ โอเคครับผมมี gift code จัดแจกฟรีด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีกิจกรรมไร้แชร์เมื่อแชร์ครบสองร้อยจะได้รับไอเทมพิเศษนะครับผมก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้ทางหน้าแฟนเพจตัวเกมนะครับไปกันครับผมรับของฟรีครั้งแรกก่อนนะมีหนุ่มมารอด้วยแสดงว่าเราเสน่ห์แรงไม่เบานะครับส่วนรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์ครับทั้งหมดเนี่ยนะผมจะ list ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะผมว่ามีอะไรบ้างในเซิร์ฟเวอร์นี้เดี๋ยวมาดูของแจกกันก่อนนะครับเน่เซิร์ฟนี้สไตล์แจกหนักจัดเต็มนะฮะได้รับเป็นอาวุธแฟชั่นมาด้วยสวมใส่ได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีชุดแฟชั่นหมีน่ารักให้เราด้วยนะครับที่ผมเลือกเล่นตัวผู้หญิงเพราะว่าผมชื่นชอบนะครับผมการออกแบบตัวละครของโยกังน่ารักแล้วก็ดูน่าเล่นนะครับผมก็เลยเล่นเป็นตัวผู้หญิงวันนี้นะปกติเนี่ยผมรีวิวโยกังเนี่ยผมจะเล่นเป็นตัวผู้ชายนะวันนี้ก็เล่นเป็นตัวผู้หญิงน่ารักน่ารักนะครับนี่ฮะตัวละครของเขาเนี่ยเห็นภาพชัดเจนแล้วก็ดูคมชัดสวยงามนะครับนี่แล้วก็จะมีตัวพาหะแจกมาด้วยนะครับผมก็คือสัตว์ขี่นั่นแหละนะครับเป็นพาหะนะเป็นตัวที่จะนำพาของเราท่องโลกโยกัง graphic design หรือว่ากราฟิกของเกมเนี่ยสวยสุดๆแล้วก็เป็น patch ตัวอัปเกรดใหม่ล่าสุดด้วยนั่นเองตัวนี้นะครับมาไปครับผมนี่คือพาหะที่เราได้มาฟรีๆครั้งแรกนะครับวิ่งทำ quest เก็บผลสมุนไพรนะครับส่งให้ เอ็น พี ซี อ่าพอเท่ายานะครับผมนี่เท่ายานะครับผมรับเป็นสมุนไพรที่เราเก็บมานะครับ level up แป๊บเดียวเลเวลสี่แล้วแป๊บเดียวนั่นเอง
เดียวนะครับใน Yulgang THai นะฮะรายละเอียดเนี่ยก็จะมีทั้งหมดแปดอาชีพในเซิร์ฟนี้ก็จะมีตาประทับ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยนะครับผมตันหนึ่ง
ร้อยสิบ นะครับ EXP คูณหนึ่งร้อย แล้วก็เวลตันหนึ่งร้อยสิบ ง่ายๆเลยนะครับในส่วนของตีบวกครับตีบวกเนี่ยหนึ่งถึงสิบสาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถตีบวกติดได้เลยนะครับลงดันต่างๆเนี่ยสามารถลงได้สิบครั้งนะฮะแล้วก็บ่อเลือด delay ในสิบวินาทีเติมเลือดเต็มบ่อสองล้านนะครับผมแล้วก็ในส่วนของมีตำลึงทองแบบไม่ผูกมัด drop จาก monster สำหรับสายฟรีด้วยสายฟาร์มจัดเต็มได้เลยนะครับผมบอสเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงห้าทุ่มนะฮะเรียกได้ว่าโอ้โหนี่บอสที่เกิดตลอดเวลานะครับผมทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันนะครับผมหุบเขาเสือ monster class ห้านะครับมีห้องทองเมคาระบบกวาดล้างสมบูรณ์แบบนะครับระบบปากกวาดนะครับผมแล้วก็จะมีระบบลวงตานะครับจุติอาวุธเทพศึกเมืองนะครับ skill ภายในสมบูรณ์ทุกอาชีพนะครับระบบทำสวนฟาร์มมีด้วยนะเซิร์ฟนี้นะฮะอัปเกรดใหม่ล่าสุดเลย Yulgang THAI นะครับมีทำสวนนะครับฟาร์มด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีชุดแฟชั่นเนี่ยอัปเกรดมาใหม่ล่าสุดเยอะมากๆเลยนะครับมีพาหะอัปเกรดเพิ่มเยอะขึ้นนะครับนี่ก็จะมีในส่วนของสัตว์เลี้ยงใหม่อีกนะครับที่มีการอัปเกรดเพิ่มเยอะขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าเขาบอกว่ามี gift code เนี่ยแจกมาฟรีครั้งแรกด้วยจำนวนสิบ gift code ฟรีตัดภาพระวับมาที่ทะเลนะครับผมก็ผมได้ปั้นตัวมาแล้วสักพักนะครับผมเพื่อจะเช็คว่ามีอะไรแจกมาเพิ่มเติมบ้างนะครับปรากฏว่าทำ quest มาเนี่ยของแจกได้มาเต็มเลยครับผม <laughs> ดูฮะได้ของแจกระหว่าง quest มาด้วยนะครับในส่วนกิจกรรมโบนัสเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับจะมีลงชื่อนะครับผมมีรางวัลออนไลน์นะครับได้รับของประมาณนี้เลยนะครับได้รับเป็นทองด้วยนะแล้วก็ฟรี อี เอ็น มีสามเวลานะครับจะมีแปดโมงเที่ยงหกโมงเย็นนะครับผมอันดับเทพทูแท้นะครับคือกิจกรรมนะฮะตัวนี้สิบชั่วโมงสิบนาทีในช่วงเวลากิจกรรมหนึ่งร้อยคนแรกจะได้รับรางวัลพิเศษหมายเหตุนะครับผมรีบเติมก่อนสิ้นสุดด้วยนะหากเลยเวลาจะไม่นับรวมให้อันดับเทพทูที่แท้นะครับผมดูอันดับได้ตรงนี้เลยกิจกรรมพิเศษนะครับแล้วก็จะมีอันดับเทพนักช้อปปิ้งนะครับผมแล้วก็จะมีโค้ดแจกประจำวันตัวนี้เขาแจกมาฟรีนะฮะหรออ๋อตัวนี้แจกมาฟรีเท่าไหร่เนี่ยเก้า เก้าช่องเมื่อกี้แจกมาฟรีนะครับมันอยู่ในจดหมายปะไม่ใช่นะครับผมเมื่อกี้ผมรับมาแล้วมันน่าจะอยู่ในตัวของเรานะครับแต่ผมได้มาเนี่ยมีตำลึงนะเอ่อตำลึงตอนนี้ผมได้มาหน่วยสิบร้อยพันหมื่นสามแสนไม่ล็อกนะครับผมแล้วก็ตำลึงล็อกนี่สามร้อยสิบนะครับเยอะพอสมควรเลยแหละนะครับอันนี้ปีกไก่สายลุงนะครับผมน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงแจกมาฟรีนะครับผมนี่มีหยกฟรีคุณนะครับตัวนี้สามารถใช้เพิ่ม อี พี ได้แล้วก็ของแจกแรกเริ่มมีประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็โบนัสเนี่ยมีอย่างอื่นอีกด้วยนะครับผมจะรีวิวให้ดูคร่าวๆนะฮะคุณผู้ชมครับโค้ดแจกทุกวันนะครับก็จะมีเติมครั้งแรกใครที่เติมครั้งแรกก็จะได้รับฉายาไทยแลนด์นะครับแล้วก็จะมีหยกซีคุณนะฮะเหรียญวิญญาณประมาณนี้ของแจกเติมครั้งแรกจะได้รับเยอะมากๆเลยนะครับจะมีกิจกรรมตำลึงมีใช้จ่ายสะสมได้รับไอเทมนะครับผม level up รับเลยนะครับผมมีประมาณนี้แล้วก็แข่งกันเติมทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับ login เจ็ดวันจะได้รับของประมาณนี้เลยครับสูงสุดนี่จะได้รับเป็น ถ้วยโยกังเอาไปแลกของดีได้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีดอกพรรษาครับกิจกรรมใหม่นะฮะและจุดติดเทพนะครับผมนี่คือไฮไลท์หรือว่าของแลกใหม่เนี่ยเขาจะเอาลงรีทุกๆกิจกรรมใหม่นะครับผมแลกท่าไม่ตายนะครับตัวนี้เราแลกได้ด้วยนะแจกมาฟรีด้วยท่าไม่ตายใหม่ โอ้โหแลกได้เท่าไหร่เนี่ยสามอันผมจะแลกมาแบบทั้งหมดเลยคือเราต้องดูอาชีพด้วยป่ะอันนี้เป็นท่าไม่ตายทะลวงนะครับผมขัดเกลาห้าเทพชื่อเสียงช่างเทพนะครับเปิด กิเลนนะครับผมตัวนี้นะฮะแล้วก็จะมีเศษอาวุธตัวนี้เราแลกได้ด้วยต้องใช้ดีๆนะไอนาฬิกาทรายเนี่ยมันแลกได้หลายอย่างแล้วก็เขาแจกฟรีนะครับผมเขาแจกฟรีนะฮะใจป้ำมากๆเลยมีแลกรองเท้านะครับผมนี่คือถ้วยโยกังอย่างที่ว่าตัวนี้ล็อกอินเจ็ดวันได้รับเลยนะครับแลกสัตว์เลี้ยงนะครับผมมีในการทรายเนี่ยจะแลกเป็นชิ้นส่วนเพื่อที่จะไปสมเอาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงก็ตัวมีตัวใหม่อัปเกรดเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับนี่ก็สามารถไปเลือกดูได้เลยนะครับคอโยกังก็จะรู้รายละเอียดนะครับเพิ่มเติมนะฮะแลกรับแหวนนะครับผมนี่คือแหวนระดับเทพนะครับเลเวลเก้าสิบหกนะครับหายากมากเขาก็ทำให้เราแลกโดยใช้ถ้วยโยกังนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนไอเทมครับนี่มาเลือกแลกได้เลยนะครับผมเป็นฟังก์ชันอัปเกรดตัวละครซะส่วนใหญ่นะครับแลกโปรไฟล์นะครับผมโปรไฟล์เท่ๆนะฮะตัวนี้เราก็สามารถไปแลกได้นะครับเพื่อจะได้มีโปรไฟล์หรูๆหรูๆแล้วก็น่ารักมุ้งมิ้งนะครับแลก skin เจ็ดนะครับผมแลกชุดแฟชั่นนะครับผมตัวนี้เราต้องหามาแลกนะครับชุดแฟชั่นนี่มีตัวอัปเกรดใหม่เยอะมากครับนี่ตามที่ผมเลื่อนให้ดูนะก็มาดูได้เลยนะครับผมแล้วก็แลกทำอาวุธลับนะครับผมอาวุธลับคือฟังก์ชันใหม่ใน Yulgang THAI นะครับที่มีการอัปเกรดเข้ามานี่ผมอยากจะได้ตัวนี้นะฮะแป้นจิตดวงก่อแดงนะครับผมเหมือนมือทานอสนะครับตัวนี้เป็นอาวุธลับนะครับฟังก์ชันอัปเกรดใหม่ในโยกังลูกเล่นพิเศษนะครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะแลกเสียตำลึงนะครับนี่เราแลกได้ปะ <laughs> คือทองแท่งอ่ะมันมันเป็นสิ่งที่เราต้องแลกเว้ยไอเทม rare เนี่ยเขาจำกัดให้เราแลกเนี่ยโอ้สิบครั้งต่อวันแล้วก็ตำลึงผมเนี่ยมีเท่าไหร่สามแสนเมื่อกี้เอามาแลกทองแท่งหมดแล้วนะครับเพราะว่าผมจะไปแลกชุดแฟชั่นมาให้คุณผู้ชมได้ดู <laughs> ผมนี่สายช้อปปิ้งนะฮะทองแท่งนะเพราะว่าทองแท่งเนี่ยเขาจะได้ของดีหน่อยเนาะนะครับแลกอุปกรณ์แลกพาหะนะครับมีโฉมพาหะครับคือแฟชั่นนั่นแหละนะครับแล้วก็จะเป็น drop item นะครับผมมาแลกได้ตามนี้นี่คือกิจกรรมใน Yulgang THAI ครับรอบนี้เนี่ยมีเยอะมากกว่ารอบที่แล้วนะครับแล้วก็จะมีของอัปเกรดมาเยอะมากกว่ารอบที่แล้วด้วยนะครับเรียกได้ว่า เอส หก เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่น่าจับตามองน่าสนใจใครครอโยกังเก็บเวลนะครับก็สามารถลองดาวน์โหลดมา test มาเล่นกันได้ในเซิร์ฟนี้นะครับยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะมีกิจกรรมเติมเงินนะครับจะมีกิจกรรมเติมเงินบัตรเลือดเดือดนะครับสิได้รับหนึ่งร้อยยี่สิบตำลึงทันทีนะครับเมื่อซื้อนะฮะเป็นกิจกรรมนะฮะ อี พี ออฟไลน์สะสมรายวันเพิ่มถึงสองชั่วโมงนะครับทุกวันได้รับ อี เอ็น เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพิ่ม damage บวกด้วยเลเวลคูณสิบนะครับแล้วก็เพิ่มเลือด ลมเนี่ยในเลเวลแปดสิบนะครับก็สามารถซื้อถุงรางวัลคุ้มค่าได้กรุณาอ่านก่อนด้วยนะครับผมในส่วนบัตรตัวนี้เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับบัตรเดือนเติมเงินครั้งแรกเติมเงินสะสมครับสะสมสองนะฮะเติมทุกวันนะครับแล้วก็ซุปเปอร์โบนัสนะฮะกิจกรรมใหม่ก็อัพเข้ามาด้วยนะครับใน วัน S หรือว่า top up เติมเงินนะครับผมกิจกรรมหมุนครับได้รับของประมาณนี้นะฮะร้านค้านี่คือสิ่งที่เราต้องมาดูนะครับผมใช้ตำลึง สามแสน ในการแลกทองแท่ง <laughs> ทองแท่งผมไปหมดแล้วครับคุณผู้ชมฮะโอ้นี่เป็น quest อัพตัวละครเนาะอ่ามาเดี๋ยวมาดูอันสุดท้ายคือร้านค้านั่นแหละนะครับใน choice แรกก็คือจะเป็น พวกตำลึงล็อกนะครับตำลึงล็อกเนี่ยมันได้ฟรีๆอยู่นะตอนนี้ผมได้มา หนึ่งหมื่น แล้วจากที่แรกได้ประมาณสามร้อยอ่ะผมได้มา หนึ่งหมื่น แล้วทำ quest ไปนู่นนี่นั่นนะฮะก็จะได้มานะครับมีเลือกซื้อของอัปเกรดตัวละครและส่วนใหญ่ของอัพนะครับผมรูปลักษณ์ก็จะเป็นชุดแฟชั่นนี่ที่เราซื้อได้ด้วยเหรอผมเลยเป็นตัวผู้หญิงผมต้องชุดนี้สิอุ้ยสวยมาก หนึ่งพันแปดร้อย ตำลึงนี่ได้มาแล้วหนึ่งชุดฟรีๆนะครับแล้วก็เป็นตำลึงอีกหนึ่งชุดนะครับผมผมใส่ชอบของแฟชั่นนะแล้วก็ของทำสวนมีด้วยนะครับก็ไปตกแต่งกันได้นะครับนี่แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยของอัปเกรดตัวละครนะครับเราจะไม่ดูเยอะนะครับผมเราจะมาดูที่ อันนี้คือตำลึงไม่ล็อกนะจะมีของเยอะขึ้นในนี่เห็นไหมจะมีของพวกแรขึ้นเยอะขึ้นตามที่ของหายากอะเนาะแต่ <laughs> สามแสนของเราเมื่อกี้ผม <laughs> ผมไปแลกทองแท่งหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราจะไปดูทองแท่งนะครับผมนี่ทองแท่งแบบล็อกนะครับมันมีอ่าเหรียญอีกอย่างหนึ่งนะเป็นสีฟ้าๆตัวนั้นนะแลกของดีได้แต่ว่าชุดแฟชั่นที่เราได้มาเนี่ยเราใส่ก่อนดีไหมชอบสไตล์ไหนดีผมว่าสีชมพูนี่มันดู น่ารักอ่ะเออดูแบบเซ็กซี่นะครับผมอันนี้เป็นชุดหมีเนาะเราเปิดใช้งานได้ปะได้นะแต่ว่าเป็นของผู้ชายนะครับนี่กดใช้งานเรียบร้อยชุดนี้ใส่แล้วนะครับเออร้านค้าทองแท่งเนี่ยอันสุดท้ายนะครับด้วยส่วนผูกมัดเนี่ยอของผมเนี่ย ได้มาหกอันนะครับแต่ว่าชุดแฟชั่นมันมันสิบอะราคาสิบอันน่ะ แล้วผมอยากจะมาซื้อชุดแฟชั่นไม่ได้นะเสียดายนะครับเราก็เก็บกันอีกนิดหน่อยเนาะก็คงจะมาซื้อได้เพราะว่าพวกนี้เป็นชุดแรนะครับเป็นชุดที่ดูสวยแล้วก็เอ่อตัวแบบ ถ้าจะเทียบกันก็จะเป็นของคุณภาพแบรนด์เนมสวยหรูหราตาม ช้อปปิ้งนะครับผมนี่ก็จะมีขายนะก็ต้องเก็บอีกอะเก็บอีกนิดหน่อยนะครับผมประมาณนั้นนี่คือรายละเอียดทั้งหมดใน Yulgang THAI นะครับร้านค้ากิจกรรมอัปเกรดมาใหม่เยอะขึ้นมากขึ้นนะครับผมน่าเล่นมากขึ้นใน Yulgang THAI นะครับ S ใหม่วันที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิวเกมโยกังก็มีคอนเทนต์ใหม่เข้ามารีวิวกันสักทีหนึ่งนะครับในเกมโยกังโมบายนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ท้ายคลิปกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้หาคลิปวิดีโอหาเกมต่างๆเนี่ยมารีวิวคุณผู้ชมได้ดูแล้วก็ได้เล่นกันอยู่แบบนี้เนาะ channel เนี่ยรีวิวเกมจัดเต็มนะครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะฮะคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับผม